ขอนแก่นเป็นเมืองหลักของภาคอีสาน และของกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง มีความเจริญเติบโตของเมืองมากขึ้นทุกๆด้าน เป็นศูนย์กลางของภาคอีสานนะครับ ทั้งเป็นศูนย์กลางของทางศูนย์ราชการ ศูนย์กลางการคมนาคม ทั้งทางบกทางอากาศ ศูนย์กลางการศึกษา ศูนย์กลางการแพทย์ วิจัยและพัฒนา ศูนย์กลางของเศรษฐกิจอุตสาหกรรม และโลจิสติกส์ ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของประชากร ทั้งประชากรจดทะเบียนและประชากรแฝง นะครับ ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ขอนแก่น มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เกิดการพัฒนาเมือง ในทุกๆด้าน นะครับ โดยเฉพาะด้านอสังหาริมทรัพย์ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่น มีโครงการมากกว่า สี่ร้อย โครงการ สำหรับงาน มหกรรมบ้านและคอนโด สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ จัดขึ้นวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เซ็นทรัลขอนแก่น โดยความร่วมมือของสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่น หอการค้า สภาอุตสาหกรรม ขอนแก่นน่าอยู่ และน็อกน็อก รวมเป็นบ้านนะครับ รวมเป็นงานบ้านและคอนโดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ในครั้งเป็นครั้งแรกที่มีการจัดที่ผสมผสานกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์และ onsite ได้อย่างลงตัวนะครับ มีการเลือกซื้อดูบ้าน เสมือนจริงผ่าน วี อาร์ สามร้อยหกสิบ บนเว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่ และการออกบูธโครงการ ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง เซ็นทรัล ในครั้งนี้มีผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เข้าร่วมกว่า สี่ร้อยสี่สิบ แบรนด์ และโครงการมากกว่า ร้อย โครงการ พร้อมทั้งโปรโมชั่นส่วนลดของแถม จากโครงการและสปอนเซอร์อีกมากมาย นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับ กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองผู้ว่า ชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าจังหวัดขอนแก่น กล่าวเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโด สองพันยี่สิบสาม รวมทั้ง บ้านและเป็นงานที่รวมทั้งบ้านและคอนโดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผม
ขออนุญาตกล่าวแสดงความยินดีกับทางท่านผู้ลงทุนของขอนแก่นนะครับ ที่ แนวโน้มในอนาคตนะครับ ในฐานะ <coughs> ทีมผู้บริหารจังหวัดเนี่ยเราได้ดูข้อมูลนะครับ เราพบว่า เศรษฐกิจของขอนแก่นในปัจจุบันเนี่ยที่มีประชากร มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยในขณะนี้ นะครับ ข้อมูลล่าสุดที่อ่านมาเมื่อสองวันนี้สภาวะเศรษฐกิจของขอนแก่น เริ่ม กลับมาแล้ว จึงมีการลงทุนในด้านนี้เนี่ย ยังขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับท่านผู้บริหารหลายท่านก็ยังพบว่า ในเขตอำเภออื่นนอกจากเขตอำเภอเมืองแล้ว อย่างเช่นชุมแพอำเภอพล ก็ยังสามารถขายบ้านได้
สาม สอง หนึ่ง ขอต้อนรับท่านครับเข้าสู่งานมหกรรมบ้านและคอนโดขอนแก่น สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นี่คือช่วงของพิธีการเปิดงานสุดยิ่งใหญ่ของเราครับ กับงานมหกรรมบ้านและคอนโดขอนแก่น สองพันยี่สิบสาม ถือได้ว่าเป็นการเปิดศักราชครั้งยิ่งใหญ่ของปีนี้ เช่นเคยครับ กับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครับเรียนเชิญทุกท่านหลังจากถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยครับ พักผ่อนเลยนะครับ